คุณตาวัยเจ็ดสิบเตะปี๊บลั่นสนั่นขาเตียง
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อข้าวหอมนะคะ เป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ในกรุงเทพนี่แหละ อายุย่างเข้าเลขสามแล้ว แต่ก็ยังโสดสนิท ไม่ได้มีใครเป็นตัวเป็นตนหรอก ชีวิตส่วนใหญ่ก็วงเวียนอยู่แต่กับงานกับผู้ป่วยในแต่ละวันที่เข้ามา ที่นี่ก็ดีนะคะ ทันสมัย สะอาด พยาบาลอย่างเราก็ต้องดูแลคนไข้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อประมาณหกเดือนก่อน มีคนไข้พิเศษคนหนึ่งเข้ามา เป็นคุณตาอายุประมาณเจ็ดสิบต้นๆ คุณตาธาดา ท่านมาด้วยอาการป่วยจากโรคประจำตัวที่ค่อนข้างซับซ้อน ทำให้ต้องนอนโรงพยาบาลนานหน่อย ห้องที่ท่านอยู่เป็นห้องพิเศษสุดเลย กว้างขวางมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เหมือนคอนโดหรูๆเลยทีเดียว คุณตาธาดาเป็นคนใจดีมาก ท่านมีลูกชายคนเดียว เหมือนว่าเป็นนักบินแต่งงานมีครอบครัวแล้ว ก็ไม่ค่อยมีเวลามาดูแลคุณตาเท่าไหร่ นานๆทีถึงจะมาเยี่ยมหนหนึ่ง ส่วนใหญ่ก็เลยเป็นหน้าที่ของพยาบาลอย่างพวกเรานี่แหละค่ะ ที่ต้องดูแลท่านอย่างใกล้ชิด แรกๆฉันก็ดูแลท่านเหมือนคนไข้ทั่วไปนั่นแหละค่ะ วัดไข้จัดยาเช็ดตัวคุยโน่นคุยนี่ตามเรื่องตามราว คุณตาเป็นคนอารมณ์ดีนะคะ ชอบเล่าเรื่องเก่าๆให้ฟัง มีอารมณ์ขันอยู่เสมอ บางทีก็แอบแซวเล่นกับฉันเหมือนลูกสาวเลย มีอยู่ครั้งหนึ่ง คุณตาต้องทำกายภาพบำบัดช่วงขา แล้ววันนั้นพยาบาลกายภาพติดเคสอื่นอยู่ ฉันก็เลยอาสาเข้าไปช่วยคุณตา คุณตานอนอยู่บนเตียง ฉันก็นั่งข้างๆ เตียง ช่วยยกขาช่วยงอขาให้ตามที่นักกายภาพแนะนำ มือของเราก็ต้องสัมผัสกันบ้างเป็นธรรมดา หนูข้าวหอมนี่มือเบาจริงๆ นะ ตารู้สึกสบายขึ้นเยอะเลย คุณตาพูดพร้อมกับยิ้มให้ ฉันก็ยิ้มตอบ ไม่หรอกค่ะคุณตาเป็นหน้าที่ของหอมอยู่แล้ว คุณตาหัวเราะเบาๆ สงสัยตาต้องป่วยนานๆ จะได้มีหนูข้าวหอมมาดูแลแบบนี้บ่อยๆ ฉันได้ยินก็แอบลักอมยิ้มในใจ ไม่ได้คิดอะไรมากหรอก ก็แค่คำพูดหยอกล้อของผู้ป่วยกับพยาบาลตามประสาของคนว่างๆ แต่พอเวลาผ่านไป เราสองคนก็ยิ่งสนิทกันมากขึ้น คุณตาเริ่มเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังเยอะขึ้น ท่านบอกว่าท่านเหงามาก ลูกชายก็ไม่ค่อยมาหา ภรรยาก็เสียไปนานแล้ว ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนเลย บางทีตาก็รู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวในโลกเลยนะหนูข้าวหอม คุณตาพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าๆ วันนั้นฉันกำลังจัดยาให้ท่านอยู่พอดี ฉันวางแก้วน้ำลง แล้วหันไปมองหน้าท่าน โทษคุณตาอย่าพูดแบบนั้นสิ หอมก็อยู่นี่ไงคะ คุณตายื่นมือมาจับมือฉันไว้ แต่หนูก็ต้องกลับบ้านนี่นา ตาก็ต้องอยู่คนเดียวเหมือนเดิม มือคุณตาอบอุ่นมากทีเดียว ฉันรู้สึกถึงความเหงาที่แฝงอยู่ในน้ำเสียงและแววตาของท่านจริงๆ คุณตาคะ ฉันไม่รู้จะพูดอะไรต่อดี ได้แต่บีบมือท่านเบาๆเป็นการปลอบใจ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ฉันก็พยายามจะใช้เวลาอยู่กับคุณตาให้มากขึ้นเท่าที่จะทำได้ ถ้าไม่มีเคสฉุกเฉิน ฉันก็จะแวะเวียนไปคุยกับท่าน ไปนั่งข้างๆ เตียง เล่าเรื่องโน่นนี่นั่นให้ฟัง บางทีก็เปิดเพลงเบาๆให้ท่านฟัง หรือไม่ก็อ่านหนังสือพิมพ์ให้ท่านฟัง คุณตาก็จะชอบมาก ท่านจะมองหน้าฉันด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเอ็นดู มีอยู่คืนหนึ่ง เป็นเวรดึก ฉันเดินตรวจคนไข้ตามปกติ พอมาถึงห้องคุณตาธาดา เห็นท่านนอนไม่หลับ กำลังจ้องมองเพดานอยู่ คุณตายังไม่หลับเหรอคะ ฉันถามเบาๆ คุณตาหันมามอง อืม ตานอนไม่หลับเลยหนูข้าวหอม มีอะไรให้หอมช่วยไหมเอ่ย ไม่รู้สิตารู้สึกกระสับกระส่ายนะ คุณตาตอบเสียงเบา อยู่คนเดียวมันเหงาจริงๆนะ ฉันเดินไปนั่งที่เก้าอี้ข้างเตียงคุณตา เดี๋ยวหอมอยู่เป็นเพื่อนละกัน คุณตายิ้มให้ ขอบใจนะหนูข้าวหอม เราสองคนนั่งคุยกันไปเรื่อยเปื่อย ส่วนใหญ่คุณตาจะเป็นฝ่ายเล่าเรื่องราวในอดีตให้ฟัง บางทีก็เล่าถึงภรรยาที่จากไป ท่านพูดถึงความรักและความผูกพันที่เคยมีให้กัน ฉันสัมผัสได้ถึงความรู้สึกรักที่ยังคงอยู่เต็มเปี่ยมในใจท่าน บางทีตาก็คิดถึงเธอมากนะหนูข้าวหอม น้ำเสียงคุณตาสั่นเครือ คิดถึงสัมผัสของเธอคิดถึงอ้อมกอดของเธอ ฉันมองหน้าคุณตา แววตาของท่านเต็มไปด้วยความโหยหา มันทำให้ฉันรู้สึกสงสารท่านจับใจ คุณตา ฉันไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ บรรยากาศในห้องเงียบสงัด มีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศเบาๆ และเสียงลมหายใจของเราสองคน คุณตาค่อยๆยกมือที่เหี่ยวย่นขึ้นมาลูบที่แก้มฉันเบาๆ หนูข้าวหอม หนูเหมือนเธอมากเลยนะ สัมผัสของคุณตาทำให้ฉันใจเต้นแรง ฉันไม่ได้รู้สึกรังเกียจหรืออะไรนะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่แปลกๆ เหมือนมีกระแสไฟฟ้าอ่อนๆแล่นผ่านร่างกาย ฉันมองเข้าไปในดวงตาของคุณตา ท่านมองฉันด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ฉันเองก็อธิบายไม่ถูก ลมหายใจอุ่นๆของคุณตารินรถที่โดนใบหน้าของฉัน กลิ่นหอมจางๆของน้ำหอมที่คุณตาใช้คลุ้งอยู่ในอากาศ ฉันไม่ได้ขยับไปไหนได้เลย เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยสายตาของคุณตาที่มองลึกเข้ามาในดวงตาของฉัน ความรู้สึกแปลกๆวูบวาบไปทั่วทั้งตัว มันไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความรู้สึกที่ฉันเองก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน คุณตาค่อยๆเลื่อนสายตาไล่ลงมาที่ริมฝีปากของฉัน แล้วก็ยิ้มตรงมุมปาก หนูข้าวหอมนี่สวยจริงๆเลยนะ คุณตาพูดเสียงสูงวัย สวยกว่านางงามบางคนอีกนะเนี่ย ฉันได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกร้อนเผาไปทั่วหน้า ไม่เคยมีใครมาพูดจาแบบนี้กับฉันมาก่อน ยิ่งเป็นคุณตาที่อายุห่างกันตั้งเยอะ ก็ยิ่งรู้สึกแปลกๆชมระยะเผาขนขนาดนี้ คุณตาคะ ฉันพยายามจะดึงสติกลับมา คุณตาชมหอมเกินไปแล้ว คุณตาหัวเราะเบาๆ ตาพูดจริงนะ หนูข้าวหอมนี่ทั้งสวยทั้งใจดี อ่อนโยน ใครได้ไปเป็นภรรยานี่โชคดีแย่เลยนะ คำพูดของคุณตาทำให้ฉันรู้สึกเขินจนทำตัวไม่ถูก แทนที่จะโกรธหรือรู้สึกไม่ดี ฉันกลับรู้สึกแปลกใจตัวเองที่ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยสักนิด กลับกัน เหมือนมีบางอย่างในใจมันเต้นระรัวขึ้นมาอย่างประหลาด คุณตานี่ก็พูดไปเรื่อย ฉันพูดพยายามจะเปลี่ยนเรื่อง แต่เสียงก็แอบสั่นนิดๆ คุณตายังคงจับมือฉันไว้แน่น แล้วอย่างหนูข้าวหอมนี่มีแฟนหรือยังละ คำถามของคุณตาทำให้ฉันชะงักไปนิดหนึ่ง ไม่คิดว่าท่านจะถามเรื่องส่วนตัวแบบนี้ เกอยังเลยค่ะคุณตา ฉันตอบเสียงแผ่ว คุณตาเลิกคิ้วเล็กน้อย โอ้โห สวยๆอย่างหนูเนี่ยนะยังไม่มีแฟนเนี่ย ตาไม่เชื่อหรอก จริงค่ะคุณตา หอมมัวแต่ทำงาน ไม่มีเวลาคิดเรื่องพวกนี้เลย ฉันพูดแก้ตัวไปตามความจริง คุณตาหัวเราะเบาๆ งั้นก็ดีเลยสิ คุณตาพูดแล้วอมยิ้ม ฉันมองหน้าคุณตา ไม่เข้าใจว่าท่านหมายความว่ายังไง ดี ที่หนูยังไม่มีใคร คุณตาพูดเสียงกระซิบ จะได้มีเวลามาดูแลตาคนเดียวไง คำพูดของคุณตาทำให้หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นอีกระลอก มันเป็นความรู้สึกที่ปั่นป่วนอยู่ในอก เหมือนมีผีเสื้อนับร้อยตัวบินวนอยู่ข้างในนั้น คุณตานี่ก็ ฉันไม่รู้จะพูดอะไรต่อจริงๆ ได้แต่ก้มหน้าหลบสายตาท่านที่มองมา อีกวันต่อมาหัวหน้าพยาบาลก็เรียกฉันไปคุย ท่านบอกว่าคุณตาธดายื่นเรื่องขอพยาบาลพิเศษไปที่โรงพยาบาลโดยตรง และทางผู้บริหารก็อนุมัติแล้ว ฉันเลยได้มาเป็นพยาบาลประจำห้องคุณตาธดาคนเดียวอย่างเป็นทางการ ข้าวหอมก็ดูแลคุณตาให้ดีที่สุดนะ เพราะคุณตาเป็นคนไข้ วี ไอ พี ของโรงพยาบาลเรา หัวหน้าพยาบาลกำชับฉัน ค่ะหัวหน้า หอมจะทำให้ดีที่สุด ฉันตอบรับอย่างตั้งใจ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ฉันก็ใช้เวลาเกือบทั้งหมดอยู่ที่ห้องคุณตาธดา เราคุยกันมากขึ้น สนิทกันมากขึ้น ทุกวันมันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างก่อตัวขึ้นระหว่างเราสองคน มันไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ระหว่างคนไข้กับพยาบาลอีกต่อไปแล้ว แต่แล้วคืนหนึ่ง เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น วันนั้นเป็นเวรดึกอีกแล้ว ฉันกำลังจะเข้านอน แต่ก็แวะมาตรวจอาการคุณตาตามปกติ พอเดินเข้ามาในห้องก็เห็นคุณตานอนตัวร้อนจัด ใบหน้าแดงก่ำ คุณตาคะ คุณตา ฉันรีบตรงเข้าไปแตะหน้าผากท่าน ตัวร้อนจีเลย ฉันรีบวัดไข้ให้ท่าน ปรอทขึ้นสูงเกือบสี่สิบองศา คุณตาตัวร้อนจัดจนไม่รู้สึกตัวเลยค่ะ ฉันรีบเช็ดตัวลดไข้ให้ท่านทันที ฉันประคบประงมดูแลท่านอย่างใกล้ชิด เช็ดตัวให้ท่านอย่างเบามือ ตั้งแต่ใบหน้าลำคอแผงหน้าอกแขน ลงไปจนถึงช่วงขา จู่ๆคุณตาก็ลืมตาขึ้นมามองฉัน ดวงตาของท่านยังคงพร่าเลือนด้วยพิษไข้ แต่แฝงแววบางอย่างที่ทำให้ฉันใจเต้นไม่เป็นจังหวะ หนูข้าวหอม ตาไม่สบายเลย คุณตาพูดเสียงแหบพร่า รู้สึกร้อนไปหมดทั้งตัว ช่วยตา ให้สบายตัวขึ้นได้ไหมคุณตายิ้มแบบมีเลสไน ฉันรู้สึกเขินจนทำตัวไม่ถูก ได้แต่ก้มหน้าหลบสายตาท่าน แล้วพยายามเปลี่ยนเรื่อง คุณตากำลังไข้สูงนะคะ หอมจะเช็ดตัวให้คุณตาก่อนนะคะ จะได้ตัวเย็นลง ฉันพยายามเช็ดตัวให้คุณตาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้มือของฉันจะสั่นเล็กน้อยเมื่อสัมผัสกับไออุ่นร้อนจากร่างกายท่านที่แผ่ออกมาวงกว้าง ฉันรีบเช็ดตัวส่วนที่เหลืออย่างรวดเร็ว อยากจะรีบออกไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ พอเช็ดตัวเสร็จ ฉันกำลังจะลุกขึ้นยืน เพื่อจะไปหยิบผ้าห่มมาคลุมให้ท่าน แต่แล้ว หนูข้าวหอม เสียงแหบพร่าของคุณตาดังขึ้นอีกครั้ง มือที่เหี่ยวย่นแต่แข็งแรงของคุณตาเอื้อมมาคว้าแขนของฉันไว้แน่น ฉันชะงัก หันกลับไปมองหน้าคุณตา แววตาของท่านดูมีสติมากขึ้น แต่ก็ยังคงความพร่าเลือนของไข้ คุณตาคะ ดีขึ้นแล้วเหรอคะ ฉันถามด้วยน้ำเสียงสั่นๆ คุณตาไม่ตอบ เพียงแต่บีบแขนฉันแน่นขึ้นเล็กน้อย ดวงตาของท่านจ้องมองลึกเข้ามาในดวงตาของฉัน เหมือนจะสื่อความรู้สึกบางอย่างที่อยู่ลึกเกินกว่าคำพูดใดๆจะบรรยายได้ ความเงียบเข้าปกคลุมห้องอีกครั้ง มีเพียงเสียงหัวใจของฉันที่เต้นระรัวราวกับกลองรบกับพม่า คุณตาค่อยๆขยับตัวเข้ามาใกล้ฉันช้าๆ ใบหน้าของท่านค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ใบหน้าของฉัน ลมหายใจอุ่นๆของท่านรินรดที่ริมฝีปากของฉัน ฉันหลับตาลงอย่างช้าๆ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามอารมณ์ที่ควบคุมไม่ได้อีกแล้ว คืนนั้น ในความเงียบสงัดของโรงพยาบาล เสียงเตียงคนไข้ก็เอียดอาดเบาๆ ยามที่เราขยับเข้าใกล้กัน ห้องทั้งห้องดูจะอบอวลไปด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งเกินกว่าจะอธิบาย ทุกสัมผัส ทุกการกระทำ เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความหมาย ฉันรู้สึกได้ถึงความผูกพันที่หลอมรวมเราสองคนเข้าไว้ด้วยกัน เวลาดูเหมือนจะหยุดนิ่งในห้วงอารมณ์ที่ท่วมท้นนี้ ยากเกินกว่าจะทานทน และหลังจากคืนนั้น ความสัมพันธ์ของเราสองคนก็ไม่ได้เป็นแค่พยาบาลกับคนไข้อีกต่อไปค่ะ คุณตาธาดาดูสดใสขึ้นมาก มีชีวิตชีวาขึ้นผิดหูผิดตาเลยทีเดียว ท่านชอบให้ฉันอยู่ใกล้ๆ ชอบให้ฉันนวดให้ ชอบให้ฉันเล่าเรื่องโน่นนี่ให้ฟัง กิจกรรมของเราในห้องพิเศษ วี ไอ พี นั้นดำเนินไปอย่างนั้นเรื่อยๆ เกือบทุกคืน ตลอดหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความรู้สึกนี้มันคืออะไร แต่มันทำให้หัวใจฉันอบอุ่นอย่างประหลาด จนกระทั่ง วันนั้นมาถึง คุณตาธดาครับ วันนี้คุณหมอจะเข้ามาตรวจร่างกายโดยละเอียดนะครับ ฉันบอกคุณตาในเช้าวันหนึ่ง คุณตายิ้มรับ อืม ตารู้สึกดีขึ้นเยอะเลยนะหนูข้าวหอม ตาว่าวันนี้ต้องมีข่าวดีแน่ๆ ไม่นานคุณหมอใหญ่ก็เข้ามาพร้อมกับคุณธีรพัฒน์ ท่านตรวจร่างกายคุณตาอย่างละเอียด ทั้งฟังปอดวัดความดันตรวจสอบอาการต่างๆ ทุกอย่างใช้เวลานานพอสมควร ฉันยืนอยู่ข้างๆคอยช่วยส่งอุปกรณ์ และฟังคุณหมออธิบายอาการ หลังจากตรวจเสร็จ คุณหมอใหญ่ก็หันมามองคุณตาด้วยรอยยิ้ม คุณตาธดาครับ จากการตรวจวันนี้อาการของคุณตาดีขึ้นมากจริงๆ ครับ ร่างกายฟื้นตัวได้ดีเกินคาด อาการแทรกซ้อนต่างๆก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ฉันรู้สึกดีใจแทนคุณตามากๆ ค่ะ คุณหมอใหญ่พูดต่อ ผมคิดว่าตอนนี้คุณตาแข็งแรงพอ ที่จะกลับไปพักฟื้นที่บ้านได้แล้วนะครับ ทันทีที่ได้ยินคำว่า กลับบ้านได้แล้ว หัวใจฉันก็เหมือนถูกบีบเข้าหากันอย่างกระทันหันค่ะ แม้จะรู้ว่านี่คือข่าวดีที่สุดสำหรับคนไข้ แต่ลึกๆแล้วฉันกลับรู้สึกใจหายอย่างประหลาด ความผูกพันที่ก่อร่างสร้างตัวมาตลอดหลายเดือน มันทำให้ฉันใจวิวขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ คุณตายิ้มกว้าง จริงเหรอหมอ โธ่ดีจริงๆเลยนะ ขอบใจนะหนูข้าวหอมที่ดูแลตาอย่างดีมาตลอด ท่านจับมือฉันแน่น แล้วบีบเบาๆ ฉันพยายามยิ้มตอบ แต่ดวงตากลับรู้สึกร้อนเผาขึ้นมานิดๆ ดีใจด้วยนะคะคุณตา คุณตาธดาออกจากโรงพยาบาลไปในวันรุ่งขึ้น ห้องพิเศษ วี ไอ พี ที่เคยอบอวลไปด้วยเรื่องราวของเราสองคน ก็กลับมาเงียบสงบเหมือนเดิม ฉันเองก็กลับมาทำหน้าที่พยาบาลดูแลคนไข้คนอื่นๆ เหมือนที่เคยเป็นมา ชีวิตก็แบบนี้แหละเนอะ มีพบก็ต้องมีจาก ฉันได้เรียนรู้อะไรมากมายจากคุณตาธดา ทั้งเรื่องความเหงา ความรัก และความผูกพันที่ไม่มีรูปแบบตายตัว แม้จะใจวิวที่ไม่ได้เจอคุณตาอีกต่อไป แต่ชีวิตก็ต้องเดินต่อไปข้างหน้า เอาไว้ถ้ามีโอกาสหน้า ฉันจะมาเล่าเรื่องเคสใหม่ๆ ที่ฉันได้เจอให้ทุกคนฟังอีกนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง เรื่องราวร้อนแรงของ พยาบาลข้าวหอมกับคุณตาธดานะคะ ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดถูกใจและติดตาม เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ ตอนหน้าอยากฟังแนวไหนอีก เม้นบอกกันได้เลยจ้าแอดมินพร้อมบวก